เราทุกคนรักพระพุทธศาสนา ไม่มีใครอยากเห็นพระพุทธศาสนาต้องเสื่อมสลายหายไป แต่เราชาวพุทธคนหนึ่งจะทำยังไง คำสอนที่แท้จริงจะกลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้ง อยู่ดีๆ ให้ผมไปเปิดพระไตรปิฎกแล้วอ่านธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ผมก็ขอยอมรับเลยนะครับว่าหลับ ความสนใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ คนทุกคนจริงๆ แล้วมีความสามารถซ่อนอยู่ ขอให้แค่มีความสนใจจริงๆ รักที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทำได้ทั้งนั้น เด็กไทยอายุแค่ 5 ขวบ เริ่มสอนแต่งหน้าบน YouTube เพียงไม่กี่ปี ความสามารถเป็นที่ยอมรับ ได้มีโอกาสไปแต่งหน้าให้กับนางแบบระดับโลกได้ คนแก่อายุ 70 กลับมาฟิตร่างกาย ยังเป็นนายแบบชื่อดังของโลกได้ นักศึกษาเรียนได้แค่ปีหนึ่ง เพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี หอพัก ยังต้องไปอาศัยผู้อื่นเขาอยู่ สุดท้ายตัดสินใจออกจากการเรียนกลางคัน ไปลงมือทำสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆ ในโรงรถ นี่คือชีวิตจริงของสตีฟ จ็อบส์ คนเราขอให้มีความสนใจจริงๆ ทำอะไรสำเร็จหมด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือธรรมบทแรกที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมจักรจึงถือว่าเป็นธรรมะที่แท้จริง การสวดธรรมจักรจึงเป็นการสาธยายธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะไม่ได้อยู่แค่ในตู้พระไตรปิฎกอีกต่อไป แต่จะขยับออกมาเป็นคำพูดและการกระทำด้วยการสวดธรรมจักร ถ้าอยู่ดีๆ ให้ทุกคนไปอ่านศึกษาธรรมะที่แท้จริงอย่างธรรมจักรเลยทันทีนั้น ยาก เพราะยังไม่สนใจ แต่หากคนคนนั้นสวดบทธรรมจักรได้ ต่อไปจะเริ่มสนใจแล้วว่า เอ๊ะ เนื้อหาคำแปลมีความหมายว่ายังไงนะ ไม่สนใจได้ยังไง การที่คนคนหนึ่งจะสวดธรรมจักรได้ ไม่ใช่ของพอดีพอร้ายเลย คนที่สวดได้ทุกคนจะเริ่มสนใจมากพอ ที่จะศึกษาธรรมะบทนี้อย่างจริงจัง ลึกซึ้ง จนเข้าใจและปฏิบัติตามได้ เพราะไม่มีอะไรจะยากเกินไป หากเราสนใจสิ่งไหนจริงๆ ย่อมทำสำเร็จได้ แล้วจะมหัศจรรย์ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แบบที่ผมเคยเป็นมาแล้ว ผมไม่เคยคิดเลยว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็นประโยชน์ ลึกซึ้ง และเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้มากขนาดนี้ เราจะได้เจอเป้าหมายชีวิต เจอความหมายของชีวิต ได้คำตอบของตัวเราเองเลยว่า จริงๆ แล้วเราเกิดมาทำไมกันแน่ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ความสุขที่แท้จริงของตัวเราอยู่ที่ไหน มันได้คำตอบสำหรับตัวเองหมด นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่จากธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธองค์ ดังที่พระพุทธองค์เคยกล่าวไว้ว่า ธรรมะของพระองค์นั้นเป็นอกาลิโก คือไม่จำกัดด้วยกาลเวลา เอหิปัสสิโก จงมาพิสูจน์ดูเถิด โอปนยิโก น้อมเข้าไปไว้ในตัว ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ ผู้มีปัญญาจะรู้ได้เฉพาะตน เมื่อคนนับล้านคนได้กลับมาสนใจศึกษาธรรมะที่แท้จริง จนเข้าใจและปฏิบัติตามได้ แล้วทำไมคำสอนที่แท้จริงจะไม่กลับคืนมาอีกครั้ง พระพุทธศาสนาจะไม่เสื่อมสลายในยุคของเรา ตรงกันข้าม กลับจะเจริญรุ่งเรืองด้วยคำสอนที่แท้จริงกลับมา จากการเริ่มสวดธรรมจักรพร้อมกันของชาวพุทธ1 ล้านคน